แดนอีสานใต้ บ้านไกลได้มา
สิริโชตินายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐม ท่านผู้ตรวจราชการกรมการปกครองเขตตรวจราชการส่วนกลางและเขตสองกลุ่มจังหวัดภาคกลางและปริมณฑล ท่านปลัดจังหวัดนครปฐมให้พี่น้องประชาชนในการเข้าถึงการบริการของรัฐ ลดค่าใช้จ่าย และเข้าถึงการบริการของรัฐโดยเร็ว รวมถึงพนักงานส่วนท้องถิ่นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและพี่น้องชาวอำเภอพุทธมณฑล รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม และคณะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครปฐมทุกท่าน ที่ได้จัดโครงการจังหวัดนครปฐมพบประชาชน และ
ราชการกรมคองปกครองท่านนายอำเภอพุทธมณฑลหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายสุนทรผู้ด้วงนายกเทศมนตรีคลโยง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยคณะซึ่งในโอกาสนี้ อำเภอพุทธมณฑลได้คัดเลือกวัดมงคลประชารามหมู่ที่หกตำบลคงโยงเพื่อเป็นพื้นที่ดำเนินกิจกรรมโครงการจังหวัดพบปะประชาชนและโครงการหน่วยบำบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งนี้กับผมจึงใช่ขออนุญาตนำเรียน ให้ทราบถึงถึงสภาพทั่วไปปัญหา และความต้องการของประชาชนในพื้นที่เทศบาล
เรียนท่าน นายกเหล่ากาชาดนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผอ.กรมนจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นะครับรวมถึงหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแล้วก็ หน่วยงานท้องถิ่น นะครับท่านนายอำเภอพร้อมด้วยคณะนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ในพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลในการดำเนินโครงการจังหวัดเคลื่อนที่จังหวัดพบประชาชน อย่างที่ได้ ท่านนายกสุนทรได้ กล่าวไว้ในเบื้องต้นแล้วนะครับโครงการนี้ เรา ตั้งใจที่จะนำส่วนราชการต่างๆในจังหวัดนครปฐมทั้งหมดเนี่ยออกมาพบกับพี่น้องประชาชน ทุกๆอำเภอ หมุนเวียนกันไปอำเภอละหนึ่ง ครั้งต่อเดือนนะครับหนึ่งเดือนแล้วก็หมุนไปแต่ละอำเภอ
มอบถุงยังชีพนะครับ จำนวนสองชุดด้วยกันนะครับ จำนวนยี่สิบถุงนะครับ ขออนุญาตท่านบริหารชุดเดิมนะครับเป็นผู้มอบถุงยังชีพต่อนะครับจำนวน ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดและหัวหน้าส่วน ราชการประจำจังหวัดนะครับที่ เชิญเข้าประจำจุดเลยครับ
ค่ะ ชุดนี้นะคะหลังจากที่รับมอบถุงยังชีพเรียบร้อยแล้วนะคะให้ยืนนะคะยืนประจำจุดก่อนแล้วก็หันหน้ากลับไปนะคะหันหลังกลับไปอีกด้านหนึ่งเพื่อถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ค่ะ รับมอบเรียบร้อยแล้วนะคะกลับหลังหันแล้วก็จะถ่ายรูปร่วมกัน
ครับเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยถอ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 ยก่อนนะครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพ อ่าเดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ผู้รับถุงยังชีพกับกับหลังหันก่อนนะครับถ่ายภาพก่อนนะครับ
ค่ะ
ประจำจุดตรงจุดสีแดงๆนะครับยืนให้ตรงกับผู้มอบเลยนะครับ เราจะมอบถุงยังชีพทั้งหมดนะครับจำนวนหนึ่งร้อยถุงด้วยกันนะครับ ทาง นะครับถุงยังชีพก็จากนะครับกาชาดจังหวัดนครปฐมนะครับกับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมนะครับก็ได้นำมานะครับแจกให้กับ ประชาชนชาวอำเภอพุทธมณฑลนะครับแจ้งเสมนะครับรับมอบพันปลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมอบพันปลา ให้กับท่านนายกสุนทรผู้ร่วมกับท่านกำนันเพิ่มศักดิ์นะครับเพื่อไปแจกจ่ายต่อไปนะครับ
ค่ะ
แจ้งเสมนะครับรับมอบพันปลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมอบพันปลา ให้กับท่านนายกสุนทรผู้ร่วมกับท่านกำนันเพิ่มศักดิ์นะครับเพื่อไปแจกจ่ายต่อไปนะครับ ครับ
ค่ะ
ที่ผมนะครับ หัวหน้าส่วนที่ได้รับบัตรสีเขียวนะครับ
ค่ะสำหรับรายนามหัวหน้าส่วนในชุดที่สี่นะคะ ประกอบไปด้วย
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการชุดที่สามนะครับบัตรสีเขียวนะครับ มอบ ถุงยังชีพยี่สิบถุงที่ประจำให้กับผู้มารับที่เก้าอี้ครับ หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดที่ได้รับบัตรสีเขียวนะครับจำนวน ยี่สิบถุง นะครับ